สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้านะคะ @นายค่ะสิบหน่วยบนคนโคราชที่เป็นรูปภาพมังกรพื้นหลังนะคะ อาจารย์เต๋า ส่วนแนวทางเลขดับก็จะมีดับคู่บนล่างของอาจารย์เก้านะคะ ดับของแอด pimmy ดับของแอดเก้นะคะ ดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูสิบหน่วยบนของคนโคราชกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัว เลขหนึ่งก็เข้าไปออกหลักสิบเนาะ สลากออกสี่หนึ่งเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบหน่วยบนของคนโคราช ให้เลขเก้า เลขศูนย์เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดนายกันเลยนะคะก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขสอง เจาะชุดสามตัวนะคะ ก็จะมีสองสองห้า ห้าสองห้า แล้วก็สามสองห้า ชุดข้อมูลสองตัวก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สองสาม ห้าสาม ตัวเน้นก็คือสองห้านะคะ แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลก็คือห้าห้ากับสองสอง แอดก็ขอบคุณของแอดนายด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเด่นสิบล่างนะคะของคนราศีเมษ แนวทางงวดที่แล้วให้มาหกตัว เลขแปดก็เข้าไปนะคะ สลากออกแปดศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นสิบล่างของคนราศีเมษ ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหก ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของคนราศีเมษด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของอาจารย์เต๋ากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดบนของเขานะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์ เจาะชุดสามตัวก็จะให้หกสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าแปดศูนย์ แล้วก็หกห้าศูนย์ สองตัวก็จะมีสามศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างของเขาแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เต๋าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดกริดกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลล่างชุดเต็มนะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปอยู่สำหรับ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ล่างชุดเต็มของเขาก็จะให้ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ห้า หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆ แอดก็ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอดกริดด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้ากันเลยนะคะ ก็ข้างบนค่ะเป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ฝั่งซ้ายก็หลุดไปเนาะ ส่วนฝั่งขวาก็เข้าไปนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้เนาะ ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ต่อมาค่ะ เรามาดูเลขดับกันบ้างนะคะ อาจารย์ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ สำนักแรกก็จะเป็นของอาจารย์ก้าวต่อกันเลยค่ะ หรืออาจารย์หมวกขาวนะคะ เป็นดับคู่บนตรงๆสิบชุด แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่บนสิบชุดจะให้ สองศูนย์ สามสาม สี่หก ห้าเก้า หกสอง เจ็ดห้า แปดแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ด ต่อมาจะเป็นดับคู่ตรงล่างสิบชุดนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับคู่ล่างสิบชุดจะให้ เก้าเก้า ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ ห้าสาม หกสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์ ใครชื่นชอบของอาจารย์ก้าวอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอด pimmy กันเลยนะคะ ดับบนทุกหลักค่ะ ก็อันนี้เป็นสถิติตั้งแต่ต้นปีมาก็หลุดไปเพียงหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็ผ่านไปสองงวด งวดที่ผ่านมาก็ให้เลขเก้าเนาะ สลากออกสี่หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอด pimmy ให้เลขสอง ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาสามงวดติดแล้วก็ผ่านติดต่อกันเลยนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักให้เลขเจ็ดมา สลากออกแปดศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอด pimmy ให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับสิบหน่วยบนนะคะของแอดสตางค์แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามาสลากออกหนึ่งเจ็ดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของแอดสตางค์ให้เลขเจ็ด ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์นะคะ ก็ผลงานตั้งแต่ต้นปีมาก็ถือว่าผ่านติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสี่สลากออกแปดศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์ให้เลขห้า แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของแอดเก้กันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานย้อนหลังของเขานะคะ ก็หลุดไปหนึ่งงวดเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักให้เลขสาม สลากออกสี่หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดเก้ให้เลขแปด ส่วนดับล่างทุกหลักของเขานะคะ ก็อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังเหมือนกัน ก็หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักให้เลขหนึ่ง สลากออกแปดศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดเก้ให้เลขเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ